ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ควบแน่นจักรวาล อมตะ เมื่อการพัฒนาของเต๋าถึงจุดสิ้นสุดซูผิงก็รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในจักรวาลแห่งความโกลาหลของเขาพื้นที่ที่อยู่ภายในเกิดการหดตัวผลกระทบของมันมีมากขึ้นเรื่อยๆจนปรากฏออกมาสู่ภายนอก ศูนย์กลางคือที่ตั้งของเต๋าแห่งไฟ พลังของจักรวาลทั้งหมดถูกดูดซาบไปทางเต๋าแห่งไฟอย่างไม่สามารถควบคุมได้ ในขณะนี้ซูผิงรู้สึกว่าเต๋าแห่งไฟอยู่นอกเหนือการควบคุมของเขาและกำลังกลืนกินจักรวาลของเขาเอง เขาสูดลมหายใจอย่างลึกล้ำและไม่ได้หยุดการกระทำของมัน ทุกอย่างกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่เขาคาดไว้เขาจัดชั้นของจักรวาลอย่างรวดเร็วโดยจำกัดให้เต๋าแห่งไฟอยู่เพียงชั้นนอก เมื่อจักรวาลถูกแบ่งชั้นเต๋าแห่งไฟก็ไม่สามารถดูดกลืนชั้นอื่นๆของจักรวาลได้ ในไม่ช้าพวกมันก็เปลี่ยนตัวเองให้เหมือนกับแผ่นฟิล์มใสที่เผาไหม้อย่างรุนแรงเมื่อมองแวบแรกจักรวาลแห่งความโกลาหลของเขาก็เป็นเหมือนดวงดาวในขณะที่เต๋าแห่งไฟก็มีลักษณะเหมือนชั้นบรรยากาศที่ห่อหุ้มทุกอย่างไว้ภายใน เปลวไฟที่ลุกโชติช่วงค่อยๆหดตัวและการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงบางอย่างได้เกิดขึ้นมีการปะทุของพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวอย่างต่อเนื่อง ดวงตาของซูผิงจับจ้องไปที่เตาแห่งไฟและเขารู้สึกว่าพลังในร่างกายของเขาถูกดึงออกมาอย่างบ้าคลั่งในท้ายที่สุดเขากำลังจะโดนดูดแจนแห้งซูผิงต้องเรียกสุนัขมังกรดำและมังกรเพลิงนรกออกมารวมร่างกับเขาเขาต้องการนำพลังของพวกมันส่งต่อให้กับเต๋าแห่งไฟไม่เช่นนั้นตัวของเขาจะตายก่อนประสบความสำเร็จ อสูรของซูผิงได้ส่งพลังทั้งหมดให้เขาแต่มันก็ยังไม่เพียงพอ ในที่สุดซูผิงก็จำเป็นต้องเรียกแมลงมิติและอสรพิษสีม่วงออกมาด้วยพลังของอสูรทั้งสี่ถูกส่งต่อให้เต๋าแห่งไฟเป็นเวลาหลายชั่วโมง ในที่สุดความผันผวนที่เกิดขึ้นจึงค่อยๆสงบลง ซูผิงรู้สึกมึนงงเต๋าแห่งไฟดูเหมือนจะมีลักษณะคล้ายสิ่งมีชีวิตมากขึ้นทุกขณะมันมีสติเป็นของตัวเองรวมทั้งยังสามารถหล่อเลี้ยงและฟื้นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้ ร่างกายของเขาเหมือนร่างกายของแม่และชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวกำลังก่อตัวขึ้นภายในครรภ์ของเขา เต๋าสามารถบ่มเพาะได้และเต๋าก็มีชีวิตเช่นกันดวงตาของซูผิงเป็นประกายหลังจากที่ยับยั้งความตื่นเต้นแล้วเขาก็รออย่างเงียบๆในขณะเดียวกันพลังของเขายังถูกส่งเข้าไปในเต๋าแห่งไฟเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดความผันผวนที่ไม่สามารถควบคุมได้ นอกจากซูผิงแล้วสุนัขมังกรดำและคนอื่นๆก็พยายามปรับลมหายใจและฟื้นคืนความแข็งแกร่งอย่างเต็มที่แม้ว่าซูผิงจะสามารถฟื้นคืนชีพได้แต่ตอนนี้คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเขาไม่สามารถวอกแวกเสียดมาธิได้เลยยอเพราะหากร่างกายของเขาถูกจักรวาลกลืนกินจนแห้งตายสุดท้ายกระบวนการนี้จะต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในบางครั้งอสูรดุร้ายบางตัวก็ปรากฏขึ้นแต่เมื่อพวกมันเผชิญหน้ากับสุนัขมังกรดำและอสูรตัวอื่นๆพวกมันก็จะหลบหนีออกจากบริเวณนี้ไปอย่างรวดเร็ว จิตสำนึกของซูผิงจมอยู่ในการเปลี่ยนแปลงของจักรวาลอย่างสมบูรณ์การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นภาพที่งดามและหาได้ยากมันเป็นภาพการถือกำเนิดขึ้นของจักรวาลอมตะในเส้นทางใหม่ กลิ่นอายของจักรวาลที่ผสมไปด้วยเต๋าแห่งไฟทรงพลังสมกับที่ซูผิงคาดคำนวณไว้เส้นทางนี้สามารถใช้งานได้จริงๆพื้นผิวภายนอกที่ห่อหุ้มด้วยเต๋าแห่งไฟมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆพวกมันเปลี่ยนตัวเองจนมีลักษณะคล้ายกับฟิล์มใสที่ห่อหุ้มเต๋าอื่นๆไว้ภายในอย่างแน่นหนา ในจักรวาลการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดได้เกิดขึ้นเต๋าแห่งไฟได้กลายเป็นจักรวาลอมตะที่สมบูรณ์แบบและพลังทำลายล้างที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากจักรวาลอมตะนั้นไม่อนุญาตให้เต๋าอื่นๆจากภายนอกสามารถสร้างผลกระทบต่อซูผิงได้เลย กล่าวง่ายๆก็คือเต๋าแห่งไฟในขณะนี้ได้แปรสภาพเป็นจักรวาลอมตะแล้วและไม่ว่ามันจะถูกทำลายกี่ครั้งมันก็ยังจะฟื้นคืนชีพได้อย่างไม่สิ้นสุดคำว่าแตกสลายไม่สามารถสร้างผลกระทบให้กับมันได้อีกต่อไป เมื่อเปลวเพลิงในจักรวาลค่อยๆดับลงซูผิงก็ไม่รู้สึกถึงพลังงานที่ร้อนแรงอีกต่อไปแต่เขาพบว่าจักรวาลที่อยู่ตรงหน้าเขาดูเหมือนจะทรงพลังและลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเพียงแต่ตอนนี้พวกมันถูกจำกัดไว้อย่างแน่นหนาราวกับภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นซึ่งเมื่อมันปะทุขึ้นมาก็จะสำแดงพลังได้มากกว่าเดิมนับสิบเท่า จักรวาลอมตะของเต๋าแห่งไฟได้ถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้ว ซูผิงซ่อนความตื่นเต้นไว้ไม่ได้หัวใจของเขาเต้นระรัวเขารู้ว่าในที่สุดเขาก็พบวิธีอื่นและหากเขาเดินต่อไปบนถนนสายนี้มันจะทำให้เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในขอบเขตจักรวาลอมตะอย่างไม่ต้องสงสัย ซูผิงพยายามควบคุมจักรวาลอมตะแห่งไฟและทันใดนั้นพลังที่แข็งแกร่งก็ถูกสูบฉีดเข้าสู่ร่างกายของเขามันให้ความรู้สึกเหมือนกับเขาถือค้อนขนาดใหญ่อยู่ในมือและค้อนนี้เพียงพอที่จะบดขยี้ทุกสิ่งทุกอย่างให้พังพินาศ ด้วยเส้นทางนี้ฉันยังสามารถพัฒนาเต๋าอื่นๆให้มีความแข็งแกร่งขึ้นได้โดยไม่จำเป็นต้องทำลายพวกมัน ซูผิงสูดลมหายใจอย่างลึกล้ำและระเบิดพลังในจักรวาลทันทีทันใดนั้นจักรวาลอมตะของเขาก็สว่างวาบแสงที่แพรวๆปะทุขึ้นอย่างรุนแรงและผลกระทบอันน่าสะพรึงกลัวนี้ก็ทำให้อสูรของเขาเกิดความหวาดหวั่นอย่างถึงที่สุดซูผิงหันไปมองทุกคนด้วยรอยยิ้มก่อนจะใช้พลังห่อหุ้มร่างกายของพวกมันไม่ให้ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้น เขาควบคุมพลังที่เกิดจากการระเบิดไม่ให้กระจัดกระจายออกไปในทิศทางที่เขาไม่ต้องการในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่าหลังจากที่เต๋าแห่งไฟกลายเป็นจักรวาลอมตะความสามารถในการควบคุมเต๋าของเขาก็ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว ด้วยการระเบิดของจักรวาลอมตะพื้นที่โดยรอบซึ่งเคยถูกทำลายไปก่อนหน้านี้ก็ประสบภัยพิบัติอีกครั้งเปลวไฟที่ร้อนแรงและน่าสะพรึงกลัวกลืนกลืนกินทุกทิศทางก่อนที่สุดท้ายครึ่งหนึ่งของโลกนี้จะถูกพลังของซูผิงเปลี่ยนให้กลายเป็นดินแดนแห่งความตายโดยสมบูรณ์ พลังทำลายล้างนี้รุนแรงเทียบเท่ากับระเบิดของหัวรบนิวเคลียร์ขนาด หนึ่งพัน ล้านตันระยะทางหลายแสนกิโลเมตรรอบๆตัวของซูผิงถูกทำให้แบนราบและไม่มีสิ่งใดหลงเหลืออยู่ พื้นที่ทั้งหมดถูกเปลี่ยนให้เป็นความว่างเปล่าสิ่งมีชีวิตมากมายที่อยู่โดยรอบถูกบดขยี้ให้กลายเป็นฝุ่นละอองแม้แต่ผู้ทรงพลังในขอบเขตจักรพรรดิเทพยังไม่สามารถรอดชีวิตได้ รวมตัว หลังจากการระเบิดซูผิงยังคงสัมผัสได้ถึงพลังของเต๋าแห่งไฟที่อยู่รอบๆเมื่อความคิดปรากฏขึ้นในใจของเขาพลังทั้งหมดที่กระจัดกระจายออกไปเมื่อสักครู่นี้ก็ถูกรวบรวมกับเข้าหากันอีกครั้งราวกับว่าการระเบิดครั้งก่อนไม่เคยเกิดขึ้น นี่คือพลังของเทพโบราณ ซูผิงพึมพำกับตัวเองด้วยความตกใจเล็กน้อย เมื่อก้าวเข้าสู่ขอบเขตนี้จริงๆเท่านั้นจึงจะรู้ว่าเทพโบราณทรงพลังและน่าสะพรึงกลัวมากแค่ไหน ไม่น่าแปลกใจที่คนเหล่านี้สามารถสังหารผู้ที่อยู่ในสภาวะหัวใจเต๋าได้อย่างง่ายดายแม้แต่ตัวเขาที่ได้ชื่อว่าเป็นจักรพรรดิเทพที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังไม่สามารถป้องกันการโจมตีของเทพโบราณได้แม้แต่กระบวนท่าเดียว เทพโบราณทุกคนมีความสามารถในการระเบิดจักรวาลของตัวเองซึ่งเป็นพลังที่รุนแรงมากที่สุดในขณะเดียวกันแม้ว่าจักรวาลของพวกเขาจะถูกทำลายแต่สุดท้ายมันยังคงเป็นจักรวาลอมตะที่ฟื้นคืนชีพได้เสมอ นี่จะเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวมากแค่ไหนเป็นที่คาดคำนวณได้ สำหรับสภาวะหัวใจเต๋าการระเบิดของจักรวาลนั้นเทียบเท่ากับการฆ่าตัวตายหากไม่ตกอยู่ในสภาพสิ้นหวังที่สุดไม่มีทางที่พวกเขาจะทำแบบนี้อย่างแน่นอนแต่สำหรับเทพโบราณนั้นการระเบิดจักรวาลของตัวเองมันไม่แตกต่างจากการดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารเลย เมื่อจักรวาลรวมเป็นหนึ่งเดียวกันมันจะทำลายตัวเองได้อย่างไม่สิ้นสุดและเป็นนิรันดร์นี่คือความแข็งแกร่งของเทพโบราณ ซูผิงอดไม่ได้ที่จะสูดลมหายใจอย่างลึกล้ำจากนั้นเขาก็นึกไปถึงบรรพชนอีกาทองคำและบรรพชนมารคนอื่นๆแม้เทพโบราณจะแข็งแกร่งมากถึงขนาดนี้พวกเขาก็ยังเป็นเพียงฝุ่นผงเล็กๆภายในสายตาของบรรพชนมารผู้ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นการบ่มเพาะการควบแน่นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวบ่มเพาะโลกใบเล็กให้กำเนิดจักรวาลและท้ายที่สุดก็ทำให้จักรวาลเป็นอมตะแต่นี่ยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดอีกเหรอ รูปแบบสุดท้ายของการบ่มเพาะเต๋าคืออะไรกันแน่ ทำไมคนระดับบรรพชนมารจึงถูกฆ่าตายได้ หลังจากที่ซูผิงแข็งแกร่งขึ้นความหวาดกลัวที่เขามีต่อชาวสวรรค์ก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากกว่าเดิม ยิ่งเขาแข็งแกร่งมากขึ้นเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเข้าใจความแตกต่างระหว่างฝ่ายตรงข้ามและตนเองมากขึ้นเท่านั้น ซูผิงส่ายหน้าไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเขาก็ไม่มีทางเลือกมีเพียงการก้าวต่อไปเพื่อให้แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นเขาจึงจะรอดชีวิตได้ หากว่าเขาพัฒนาตัวเองจนถึงขอบเขตที่สูงที่สุดแล้วก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมอันเลวร้ายได้มันก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องเสียใจอีก ซูผิงพยายามควบคุมจักรวาลอีกครั้งโดยใช้ทักษะลับอื่นๆและพบว่าทักษะลับบางอย่างที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในอดีตกลับทำได้อย่างง่ายดายในตอนนี้ แม้แต่การย้อนเวลาเขาก็ไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวมือไม้ด้วยซ้ำเขาสามารถควบคุมทุกอย่างด้วยความคิดเพียงอย่างเดียว จากการลุกไหม้ของเปลวเพลิงเขามองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอีกร้อยปีข้างหน้าได้อย่างชัดเจน พลังของเขาตอนนี้อาจจะเป็นขอบเขตที่มนุษย์ธรรมดาเรียกว่าพระเจ้าก็ได้ ถ้าเขาใช้ความสามารถทั้งหมดของเขาในตอนนี้เขาสามารถเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดในอนาคตได้นับหมื่นปีเลยทีเดียว หมื่นปีต่อมาสถานที่แห่งนี้ยังคงเป็นหลุมลึกในบางครั้งจะมีอสูรที่อ่อนแอบินผ่านที่นี่ด้วยความระมัดระวัง ที่แท้เทพโบราณก็แข็งแกร่งถึงขนาดนี้ซูผิงถอนหายใจพลังของเทพโบราณนั้นมันทรงพลังยิ่งกว่าสิ่งที่ถูกบรรยายไว้ในหนังสือ การเห็นอดีตการรู้อนาคตการย้อนเวลาการควบคุมชีวิตและความตายการสร้างชีวิตตามความประสงค์และการปรับโฉมจักรวาลทั้งหมดทำได้ด้วยความคิดเพียงอย่างเดียว เมื่อพลังของเขามาถึงขอบเขตนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในสายตาก็ดูเหมือนจะไร้ความหมายโดยสิ้นเชิง น่าเสียดายแม้ว่าเทพโบราณจะแข็งแกร่งแต่ก็ยากที่พวกเขาจะหลีกเลี่ยงภัยพิบัติในยุคปัจจุบันได้แล้วเทพโบราณของชาวสวรรค์จะแข็งแกร่งแค่ไหน ซูผิงส่ายหน้าอีกครั้งก่อนจะมองไปที่จักรวาลเต๋าแห่งไฟที่กลายเป็นจักรวาลอมตะพลังอันร้อนแรงของมันได้ห่อหุ้มจักรวาลแห่งความโกลาหลรวมทั้งเต๋าอื่นๆของเขาอยู่ภายในอย่างแน่นหนา ซูผิงไม่ได้หยุดเขายังคงบ่มเพาะเต๋ารูปแบบที่สองโดยต้องการที่จะทำให้มันกลายเป็นจักรวาลอมตะเช่นกัน ก่อนหน้านั้นซูผิงได้ถ่ายทอดทักษะการบ่มเพาะจักรวาลเต๋าแห่งไฟที่เขาทำได้สำเร็จไปให้สุนัขมังกรดำและอสูรตัวอื่นของเขาเพื่อให้พวกมันเกิดแรงบันดาลใจบางอย่าง เจ้าหนูเมื่อไหร่แกจะควบแน่นหัวใจเต๋า ซูผิงลูบไล้หนูสายฟ้าที่นอนอยู่บนขาของเขาด้วยขนาดเท่ากับแมวตัวหนึ่งขนสีม่วงเข้มของมันเรียบลื่นและนุ่มนวลเป็นอย่างมาก แต่หากมันทำการต่อสู้ขนเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีความแข็งแกร่งเทียบเทียบเท่าไทเทเนียมได้เลย หนูสายฟ้าหันไปมองซูผิงด้วยความไม่พอใจเล็กน้อยพร้อมกับส่งเสียงร้องเพื่อประท้วงสองครั้ง ซูผิงอยู่กับพวกมันมาเป็นเวลานานและสามารถสื่อสารกับอสูรของเขาด้วยภาษาของพวกมันได้แม้ว่าอสูรของเขาจะพูดภาษามนุษย์ได้ทุกตัวแต่บางครั้งพวกมันก็พูดภาษาของเผ่าพันธุ์ตัวเองด้วยความเคยชิน แกต้องการเวลามากเกินไปเวลาไม่สามารถย้อนกลับผู้คนไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้เว้นแต่เราจะไปถึงขอบเขตสุดท้ายได้จริงๆซูผิงลูบศีรษะของหนูสายฟ้าแล้วกล่าวว่าถ้าแกอยากเห็นพวกเขาอีกครั้งมีทางเดียวเท่านั้นคือแกต้องกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด เมื่อหนูสายฟ้าได้ยินคำว่าแข็งแกร่งที่สุดดวงตาของมันก็มีแสงที่สว่างสดใสส่องประกายออกมาทันใดนั้นร่างของมันก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าหมอกสีม่วงเข้มถูกปลดปล่อยอย่างเข้มข้นและกระแสไฟฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวก็พลุ่งพล่านอยู่ในหมอก ซูผิงตกใจเล็กน้อยเมื่อมองไปยังหนูสายฟ้าเขาก็สัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นในดวงตาของมัน แกพบหัวใจเต๋าของตัวเองแล้ว ซูผิงรู้สึกประหลาดใจและโล่งใจเล็กน้อย ในที่สุดหนูสายฟ้าก็ได้พบหัวใจเต๋าที่เหมาะสมกับตัวเองสักที ไม่ว่าหัวใจของเต๋าจะเป็นยังไงหากแกเพียรพยายามในที่สุดมันก็จะพาแกไปถึงจุดสุดท้ายได้อย่างแน่นอนซูผิงพึมพำกับตัวเอง ร่างของหนูสายฟ้าระเบิดพลังออกมาจนถึงขีดสุดจากนั้นเมฆสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวก็เข้าปกคลุมพื้นที่ทั้งหมดบททดสอบของสวรรค์กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว เมฆสายฟ้าสีเลือดพลุ่งพล่านอย่างรุนแรงในขณะเดียวกันร่างกายของหนูสายฟ้าก็ขยายใหญ่ขึ้นกลายเป็นอสูรดึกดำบรรพ์ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความโกลาหล ในขณะนั้นหนูสายฟ้าเงยหน้าขึ้นมองเมฆสายฟ้าราวกับว่าสัมผัสอะไรบางอย่างได้ จากนั้นมันได้ส่งเสียงคำรามดังกึ่งกึ่งคล้ายกับต้องการท้าทายสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในเมฆสายฟ้านั้น เสียงคำรามของหนูที่แหลมคมมีความคล้ายคลึงกับเสียงคำรามของสิงโตและมังกรมันพุ่งทะยานเข้าหาเมฆสีเลือดพร้อมกับระเบิดพลังแห่งจักรวาลออกมาอย่างเต็มที่ ในขณะนั้นบททดสอบของสวรรค์ก็ดูเหมือนจะโกรธเกรี้ยวอย่างถึงที่สุดสายฟ้าที่มีขนาดใหญ่โตราวกับเสาค้ำยันสวรรค์ได้กระแทกลงมาอย่างรุนแรง ตูม ร่างกายของหนูสายฟ้ามีรอยแตกปรากฏขึ้นมากมายเส้นขนทั้งหมดของมันถูกเผาไหม้จนได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงกระนั้นมันก็ยังส่งเสียงคำรามและขยายร่างของตัวเองให้มีขนาดใหญ่โตขึ้นอีกครั้ง มันส่งเสียงกรีดร้องและพุ่งเข้าหาบททดสอบของสวรรค์อย่างไม่เกรงกลัว ด้วยเสียงฟ้าร้องที่ปั่นป่วนเมฆสีเลือดก็ดูเหมือนจะคลุ้มคลั่งเช่นกันสีแดงเลือดของมันเริ่มเปลี่ยนสีกลายเป็นมืดมิดมากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายบททดสอบของสวรรค์สีเลือดได้กลับกลายเป็นบททดสอบของสวรรค์สีดำในตำนาน ซูผิงเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยหากฉากนี้เกิดขึ้นในขอบเขตเทพโบราณย่อมดึงดูดความสนใจของทุกเผ่าพันธุ์ได้อย่างแน่นอนใครจะคิดว่าอสูรตัวเล็กๆเช่นหนูสายฟ้าจะมีพรสวรรค์ที่สูงล้ำถึงขนาดนี้ แม้ว่าสายเลือดของมันจะอ่อนด้อยมากที่สุดแต่ดูเหมือนว่าหัวใจเต๋าของมันจะไม่เป็นรองใครเลยนี่ซูผิงยิ้มด้วยความพอใจเขารู้ว่าถ้าหัวใจเต๋าของมันแข็งมากแค่ไหนเส้นทางในการบ่มเพาะของมันก็จะยิ่งยากลำบากมากขึ้นเท่านั้นนอ อย่างไรก็ตามผู้แข็งแกร่งจะเดินบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยขวากหนามส่วนผู้อ่อนแอมักจะเลือกเส้นทางที่สะดวกสบายกว่าและเมื่อถึงขั้นตอนสุดท้ายความแข็งแกร่งของพวกเขาก็จะแตกต่างกันอย่างชัดเจน ตูม ในส่วนลึกของบททดสอบของสวรรค์สีดำเสียงคำรามและเสียงฟ้าร้องดังขึ้นอย่างต่อเนื่องร่างของหนูสายฟ้าได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงกระนั้นมันก็ยังแสดงความบ้าคลั่งและโจมตีสายฟ้าทุกเส้นราวกับสายฟ้าเหล่านี้เป็นศัตรูคู่อาฆาตของมัน ความโกรธเกรี้ยวของมันปะทุขึ้นอย่างถึงที่สุดความโกรธนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับบททดสอบสวรรค์แต่มันมาจากอย่างอื่น มันเป็นความโกรธที่เกิดจากความอ่อนแอของตัวเองเป็นความโกรธที่มันไม่สามารถรักษาสิ่งที่สำคัญที่สุดเอาไว้ได้เสียงร้องของหนูสายฟ้าโหยหวนราวกับมันกำลังประสบกับความเศร้าโศกอย่างถึงที่สุด บททดสอบของสวรรค์นี้ดำเนินไปเป็นเวลานานมากจนกระทั่งเสียงคำรามสงบลงบททดสอบของสวรรค์สีดำจึงค่อยๆจางหายไปราวกับกระแสน้ำหนูสายฟ้าที่เส้นขนไม่เกรียมทั้งหมดยืนอยู่ในความว่างเปล่าด้วยท่าทางเซื่องซึมเล็กน้อย มันยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นขนาดของมันก็ค่อยๆลดลงจนกลับสู่ลักษณะปกติมันเดินเข้าหาซูผิงด้วยความเหนื่อยล้าจากนั้นก็ล้มตัวลงนอนในอ้อมแขนของเขาโดยไม่ขยับตัวอีก ซูผิงประคองมันไว้ในอ้อมแขนและเดินไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย การออกล่ายังคงดำเนินต่อไป ภายในโลกใต้ท้องฟ้าสีเขียวทุกอย่างยังคงเป็นระเบียบเรียบร้อยแม้ว่าจะมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆระหว่างสองเผ่าพันธุ์แต่ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อความสามัคคีและมิตรภาพที่เกิดขึ้นอย่างยาวนาน ความสัมพันธ์ระหว่างสองเผ่าพันธุ์อบอุ่นขึ้นและผู้นำทั้งสามของเผ่าพันธุ์จักรกลก็มีความยำเกรงต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ปรากฏผู้แข็งแกร่งสภาวะหัวใจเต่าเพิ่มขึ้นมากมาย ในตอนนี้พวกเขาได้แต่ยอมรับโชคชะตาแล้วต่อให้เผ่าพันธุ์มนุษย์มีแผนการอื่นใดมันก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะป้องกันได้ ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้เพียงปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น เทพอมตะคนอื่นๆก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในทัศนคติของผู้นำระดับสูงเผ่าพันธุ์จักรกลเช่นกันพวกเขาพบว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ราบรื่นมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากอาศัยอยู่ในคิวชูมาหลายปี ในที่สุดพวกเขาก็ค้นพบความสุขของการอยู่ที่บ้านอีกครั้ง ระบบนายบอกว่าถ้าฉันไปถึงขอบเขตเทพโบราณนายจะบอกความลับทั้งหมดที่ฉันควรรู้ตอนนี้จะบอกได้หรือยังซูผิงกลับไปที่ร้านและถามระบบอย่างเงียบๆเมื่อนายไปถึงขอบเขตเทพโบราณและเลื่อนขั้นร้านเป็นระดับเก้าแน่นอนว่าฉันย่อมรักษาคำพูดของตัวเองเสมอระบบกล่าว ซูผิงพยักหน้าตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะเลื่อนขั้นร้านเขาสามารถสร้างร่างอวตารของตัวเองได้หลายสิบตัวและส่งพวกมันเข้าสู่พื้นที่บ่มเพาะร่วมกันกับอสูรของลูกค้าดังนั้นอัตราการเก็บแต้มพลังงานของเขาจึงเร็วขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ในเวลาเดียวกันเขายังสามารถเร่งเวลาให้เดินเร็วขึ้นได้หลายเท่าแม้จะเร่งเวลาเพิ่มขึ้นถึงพันเท่าจะทำให้ความรู้ที่ได้รับในระหว่างการต่อสู้อ่อนแอลงเล็กน้อยถึงกระนั้นลูกค้าที่เข้ามาในร้านของเขาก็ยังเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน เขาคิดว่าด้วยอัตราการเก็บแต้มพลังงานนี้ภายในสองปีเขาจะสามารถเลื่อนขั้นร้านให้เป็นระดับเก้าได้อย่างแน่นอน ตกลงถือว่าสัญญาแล้วนะ ซูผิงกล่าวด้วยรอยยิ้มและกลับสู่พื้นที่บ่มเพาะอีกครั้งในครั้งนี้เขาเลือกดินแดนเทพอาเคียนที่คุ้นเคย ตอนนี้เขายังคงอยู่ในขอบเขตราชาเทพเท่านั้นเขาต้องการที่จะบุกทะลวงเข้าสู่ขอบเขตจักรพรรดิเทพและเทพโบราณในการโจมตีบททดสอบของสวรรค์เพียงครั้งเดียว